เทพโพงามยืนยันข่าวขายบ้านใช้หนี้แต่ยังไม่หนีไปอยู่ลาว เป็ดเชิญยิ้มห่วงเทพโพงามพร้อมยื่นมือช่วยเหลือเต็มที่ ลาล่าลูลูยอมรับงานโชว์ไม่ชุกเหมือนอยู่กับโปงลางสะอ่อน แคมรอนดีแอสเผยเรื่องลับของเส้นขนในที่ลับ สนับสนุนข่าวบันเทิงโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย AJ DVD Home Theater สบู่เบเนต C&E ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคิวมารีนกลูตาแม็กซ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราสองคนมารายงานตัวแล้วนะครับผมกีกิรติครับ
ฝนนันทการนะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนายตะเทนนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11:30 น.ค่ะ
พร้อมเสิร์ฟข่าวบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศนะฮะให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนรู้ก่อนที่นี่ที่เดียวครับ
ค่ะ
เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้นะครับประเด็นร้อนนะครับเรื่องราวของตลกรุ่นเก่าป่าเทพโพงามนะฮะมีข่าวว่าเตรียมอำลาวงการ
ค่ะ แล้วก็จะย้ายไปอยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ ความจริงจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปฟังจากปากของป่าเทพเองเลยดีกว่าค่ะ
ตลกชั้นครูเทพโพงามเปิดใจด้วยสีหน้ายิ้มแย้มในรายการตื่นมาคุยทางโมเดิร์นไนน์ทีวีเมื่อเช้านี้ ถึงประเด็นร้อนที่ตกเป็นข่าวว่าอำลาวงการถาวรเพราะติดหนี้พนันสูงถึง 50 ล้านบาท จนต้องขายบ้านเพื่อใช้หนี้และเตรียมย้ายไปอยู่ประเทศลาวว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดโดยยอมรับว่าขายบ้านย่านศาลายาจังหวัดนครปฐมพื้นที่1ไร่ในราคา 4.5 ล้านบาทจริง เพื่อใช้หนี้จากการทำธุรกิจล้มเหลวราว 6 ล้านบาทแต่ยืนยันไม่ได้ตกอับจนถึงขั้นไม่มีที่อยู่เพราะตอนนี้ก็ยังใช้ชีวิตแบบปกติอยู่ที่บ้านอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
ข่าวบางทีมันออกมาเหมือนกับป่านี่แม่งมันแค้นแค้นมากก็เหมือนโอ้ยต้องตายแน่ๆอะไรเงี้ย บอกว่าไม่ใช่ถึงขนาดนั้นป่าถึงไม่มีงานอะไรแล้วแต่ป่าว่าอยู่อย่างนี้ ก็เลือกไอ้ตรงที่เรามีความสุขอะไม่รู้มันอาจจะอดอยากหน่อยแต่ว่าป่าว่าไอ้ตรงทางเราเลือกมันเป็นทางที่เราสบายใจอะฉันว่าให้แกไปถามคนใกล้ชิดป่าดีกว่าป่าเคยไปเล่นการพนันที่ไหนเอางี้ดีกว่าเพราะว่า ไม่ต้องไปฟังใครถึงบอกว่าทุกอย่างต้องฟังดูป่าในเล่าก็ไม่เคย เล่าเรื่องอะไรการพนันบางทีหวยเหยยังไม่รู้เราออกวันไหนอะไรเงี้ยขายทิ้งเปล่าอะไรไม่ใช่ขายแล้วเพื่อเราจะตั้งหลักใหม่ของเราดีกว่าที่เราต้องมาโอบอุ้มไอ้สิ่งที่มันเป็นภาระที่หนักๆเอาไว้ทำไมแล้วช่วงนี้งานเรามันก็น้อยไม่ค่อยมีอย่างนี้ดีกว่าเราก็เลยเฮ้ยทำไมเราต้องมาอุ้มไว้ทำไม
ป๋าเทพยังเผยอีกว่าตั้งแต่มีข่าวออกมาก็มีญาติญาติและเพื่อนฝูงในวงการยื่นมือช่วยเหลือเพราะเป็นห่วงว่าตนจะลำบากแต่เจ้าตัวขอปฏิเสธการช่วยเหลือทั้งหมดเพราะไม่อยากกู้หนี้ยืมสินใครเป็นภาระอีกค่ะ
ครอบครัวป๋านี่ถือว่าเป็นครอบครัวที่ดีอย่างหนึ่งเราอดอยากด้วยกันนะต้องว่าลูกหลานอะไรก็แล้วแต่เขาจะเข้าใจ ว่ามันเราก็ปลอบใจลูกหลานอยู่เลยเฮ้ยช่วงนี้มันเป็นอย่างเงี้ยลูกเดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องดีเองอะคนเรา
อย่างน้องป๊อปปี้นี่มีให้กำลังใจหรือว่าช่วยเหลืออะไรปาบ้างไหม
ทั้งก็อยู่ด้วยกันทุกวันนี้ทั้งลูกชายลูกอะไรก็อยู่ด้วยกันนะลูกทุกคนก็ปรึกษากันเราเพียงแต่ให้กำลังใจลูกเพราะว่าป๋าไม่มีเงินอะไรที่ไปให้เขาไงเป็นกรรมมันเป็นกรรม กรรมไม่รู้ไปทำอะไรไว้
แต่ที่แน่ๆป๋าเทพยอมรับว่าอิ่มตัวกับวงการบันเทิงแล้วจริงๆ ส่วนใครที่ยังคิดถึงก็ติดตามผลงานหนังเรื่องล่าสุดสี่เรียงเซียนโต๊ดที่จะเข้าฉายปลายเดือนนี้ได้ค่ะ
ยังไงนายเทนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับป๋าเทพนะคะ สู้ต่อไปค่ะโดยคุณผู้ชมนะคะก็สามารถฟังเสียงสัมภาษณ์ของป๋าเทพแบบทั้งหมดนะคะแบบไม่ตัดต่อได้ที่เว็บไซต์หรือว่าที่
ครับผม
Facebook ของนายเทนก็ได้นะคะ
ครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ความห่วงใยของตลกรุ่นน้องร่วมวงการนะครับของเป็ดเชิญยิ้มที่มีให้กับป๋าเทพครับพร้อมทั้งยินดียื่นมือเข้าช่วยเหลือด้วยครับ
ค่ะ
ประสบความสำเร็จกับเรียลิตี้ตลก The Comedian Thailand ซีซั่นแรกไปเมื่อปีที่ผ่านมา ล่าสุดตลกระดับอาจารย์เป็ดเชิญยิ้มก็ขอเดินหน้าผลิตตลกรุ่นใหม่ตบเท้าเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างต่อเนื่อง กับการเปิดตัว 16 คนสุดท้าย The Comedian Thailand ซีซั่น2ซึ่งปีนี้ครูเป็ดก็รับประกันความสามารถเด็กๆ ที่ตนเองเฟ้นมากับมือ พร้อมจัดเต็มเสริมทัพด้วยเหล่าเทรนเนอร์ทั้งโน้ตเชิญยิ้ม เด๋อดอกสะเดาหญิงศรีประจันและชัยยามิชัยค่ะ ซึ่งงานนี้เป็ดเชิญยิ้มยังออกอาการตกใจ เมื่อทราบข่าวนักแสดงตลกรุ่นพี่ที่เคารพเทพโพงามประกาศขายบ้าน และเปรยๆอยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ประเทศลาว โดยตนยินดียื่นมือเข้าช่วยเหลือค่ะ
พี่เทพเป็นคนเก่งนะพี่เทพเป็นคนเก่งมาก พี่เทพเป็นนักแสดงที่ดีเป็นคน มีทั้งศาสตร์และศิลป์ที่ดีมากนะครับแต่ว่าพี่เทพไม่มีเชิงพาณิชย์ พี่เทพยังไม่มีเรื่องการทำธุรกิจแล้วก็ทำให้แกพลาดพลั้งลงไปต้องหาวิธีการคุยกันยังไม่ได้เจอกันเลยอยากจะเจอแกด้วยอยากจะว่ามีอะไรเนี่ยพวกเราจริงๆในวงการตลกเนี่ยเราจะรักกันมากนะครับผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นคุณหม่ำลูกศิษย์หรือใครต่อใครเนี่ยนะเราน่าจะทำอะไรได้
ฟากตลกรุ่นใหญ่เด๋อดอกสะเดาก็แฮปปี้กับธุรกิจครอบครัว ลูกชิ้นหมูปูเด๋อที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า มีแฟรนไชส์ไปทั่วประเทศ ล่าสุดก็เลยขอควักกระเป๋าลงทุนทำธุรกิจน้ำมันหอมระเหยแก้วหวัด ที่เจ้าตัวตั้งใจเต็มที่ และหวังว่าจะได้กระแสตอบรับดีเหมือนธุรกิจลูกชิ้นค่ะ
ส่วนสองสาวคู่ซีนะคะลูลูลาล่าอาสยามค่ะก็ขอพูดถึงอีทโปงลางสะออนอีกครั้งหลังแยกตัวออกจากวงค่ะ
ครับผมแถมเจ้าตัวนะฮะก็ยอมรับด้วยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยงานไม่ชุกเหมือนเก่าครับ
สองคู่หูคู่ซีลาล่าลูลูกอดคอพี่น้องร่วมค่าย RS ทั้งป๊อปปี้ทรีทูวันฟลุกซีควีและอีกเพียบ รวมมอบความสุขให้น้อง ๆ ที่สถานสงเคราะห์บ้านนนทภูมิปากเกร็ด รับวันเด็กแห่งชาติ พร้อมเผยว่าหลังแยกตัวออกจากวงโปงลางสะออนมาได้ 1 ปีเต็ม แม้งานโชว์ตัวไม่ชุกเหมือนก่อน แต่เรื่องรายได้กลับไม่น้อยหน้า เพราะมีงานละครแล้วก็งานพิธีกรมารองรับ ทั้งคู่ก็เลยไม่เสียใจที่ลาออกจากวงค่ะ
ถ้าเทียบกับคำว่าโปงลางก็ถือว่ายังไม่ล้นปีเหมือนทุกครั้งนะคะแต่ก็มีอยู่เร
ใช่ค่ะ เรื่อย
ื่ อยๆที่มันน้อยลงเพราะว่าเรามีงานอื่นเข้ามาสมทบด้วยมีละครด้วยอย่างเงี้ยมาค่ะมันเลย
ๆเข้ามาแทรกด้วยใช่ค่ะ เวลาเราไม่ได้ใช่ค่ะ
ถ้าเทียบถึงว่าถ้าเกิดว่า มีงานจ้างเข้ามา ถ้านับได้มันก็อาจจะทุกวันด้วยซ้ำแต่ว่ามันมีบางวันที่เราต้อง cancel ไปคือเราไปให้ไม่ถึงจริงๆ
และถึงแม้จะแยกตัวออกมาเป็นคู่หูดูโอกอดคอกันทำงานด้วยกันแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่ลืมคำสอนของอีทโปงลางที่จำขึ้นใจ และนำไปใช้ในทุกครั้งที่ขึ้นเวทีโชว์ตัวอยู่เสมอค่ะ
เราไม่เคยพูดหน้าเวทีแบบ
เป็นสาระ
ใช่ค่ะเป็นทางการแบบนี้เพราะว่าพี่อีทดำเนินการตลอดเพราะเราเป็นแค่ตัวแทรกนิดๆหน่อยๆเวลาพูดกับแฟนๆอย่างเงี้ยพูดยังไงให้มัน น่ารักน่ารักอะไรไหมคือสไตล์เรามันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วคือเราเล่นแรงไม่ได้อย่างเงี้ยแนวสไตล์เรา
เราก็เน้นคำสอนของพี่อีทมาคือก็ไม่พูดคำหยาบไม่ทำอะไรที่มันทะลึ่งตึงตังแต่เราจะไม่คำหยาบเลยค่ะเพราะเรายังถือว่าเด็กยังดูเราเยอะมากเพราะฉะนั้นอะไรที่หลุดออก
ใช่ยังเป็นครอบครัวเหมือนเดิมที่ดูเรา
จากปากเราอาจจะเป็นตัวอย่างสำหรับเด็กๆเนี้ยเราก็ คิดถึงตรงนี้ด้วยนะคะ
ใช่
ซึ่งภายหลังจากแยกวงออกมาจากวงโปงลางสะออนเมื่อปีก่อน ทั้งลาล่าลูลูก็ยังไม่ได้ติดต่อหรือว่าเจอกับอีทโปงลางอีกเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ 2 ซุปตารุ่นเล็ก น้องยอดกับน้องแม็กครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่าดีดาเป็นพิเศษเพราะว่ากำลังจะได้ชมการต่อสู้ครั้งใหม่ของฮีโร่ในดวงใจอุลตร้าแมนครับ
ค่ะ
ถูกใจสองนักแสดงเด็กน้องยอดและน้องแม็กซ์สุดๆ ไปเลยละค่ะสำหรับการต่อสู้ครั้งใหม่ของเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ในดวงใจกับหนังอุลตร้าแมนซีโร่เบเลียนจักรพรรดิทมิฬโดยศึกครั้งนี้ไม่ได้ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเหมือนภาคก่อนๆแต่เป็นศึกกับกองทัพหุ่นยนต์นามว่าไคเซอร์เบเรียลที่วางแผนครอบครองจักรวาลและทำลายล้างดวงดาวแห่งแสงทำให้อุลตร้าแมนซีโร่ต้องออกมาปกป้องจักรวาลจากเหล่าร้ายซึ่งงานนี้แน่นอนว่าทั้งน้องยอชและน้องแม็กต่างก็ตื่นเต้นที่จะได้เห็นซุปเปอร์ฮีโร่ของตัวเองมาปล่อยพลังแสงกันอีกครั้งค่ะ
ครับก็ชอบมากๆเลยครับ ดูตั้งแต่เด็กเลยครับ
ผมชอบซีโร่ครับ
ทำไมชอบครับมันมีพิเศษยังไงบ้างเอ่ย
ก็เพราะว่ามันเก่งครับ แล้วก็มีเขาด้วย
นี่ครับซีโร่นี่คือซีโร่ครับ
เห็นบอกว่าสะสมด้วย
ใช่ครับ
เยอะแค่ไหนครับ
มา20 กว่าตัว
ดูบ่อยไหมครับ
บ่อยครับ มีแผ่น
มีแผ่น
ตั้งแต่เริ่มแรกที่เคยดู
ติดตามการต่อสู้ครั้งใหม่ของเหล่าอุลตร้าแมนกันได้ เตรียมเข้าฉายรับวันเด็ก 9 มกราคมนี้ ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
เป็นสองหนุ่มน้อยที่น่ารักมาก ๆเลยนะคะคราวนี้ค่ะเราไปที่นักร้องนักเขียนเพลงรุ่นใหญ่นะคะชมพูฟรุตตี้กันบ้างค่ะ
ครับผม
ก็จรดปากกานะคะเขียนเพลงที่ถ่ายทอดความเป็นไทยขึ้นมา หวังให้คนรุ่นใหม่นะคะรักแล้วก็หวงแหนความเป็นไทยค่ะ
ช้างไปชมดอกไม้นั้นดอกอะไรราชพฤกษ์ ไม่ร้อนไปนอนศาลา สุขนักหนาประสาคนไทย
ถ่ายทอดบทเพลงบอกเล่าความเป็นไทยได้อย่างลงตัวสุดๆเลยละค่ะ นักร้องเสียงดีเก่งทัชยะ ผู้ขับร้องเพลงเอกลักษณ์ไทย ที่แต่งขึ้นใหม่โดยนักแต่งเพลงมากฝีมือชมพูสุทธิพงศ์ที่ดึงเอกลักษณ์ประจำชาติของเราอย่างช้าง ดอกราชพฤกษ์และศาลาไทย มาร้อยเรียงเป็นบทเพลง หวังปลูกจิตสำนึกให้เด็กรุ่นใหม่รักและหวงแหนความเป็นไทย อันเป็นมรดกของชาติ ที่บรรพบุรุษได้สั่งสมมายาวนานค่ะ
ความยากจริงๆมีอยู่2อย่างก็คือว่าจะทำยังไงให้ท่อนฮุกเนี่ยรวมเอาเอกลักษณ์ทั้งหมดไว้แล้วเห็นเป็นภาพท่อนที่2ก็คือจะทำยังไงให้มันสนุกเขาสามารถใส่ ความสนุกความร่าเริงแล้วก็ ความแตกต่างที่มันทำให้เพลงนี้โดดเด่นขึ้นมา
สิ่งที่เด็กฟังแล้วก็จะเขาเรียกว่าไหลเข้าไปในร่างกายเองโดยอัตโนมัติผมว่าดีนะ ดีกว่าการที่เราอยากให้เด็กเป็นอะไรแล้วให้เขาเป็นพยายามจะบอกเด็กเขาจะไม่นี่แต่ถ้าเกิดเรามีตัวล่อหรือว่ามีสื่อต่างๆมาเป็นตัวช่วยแบบนี้เด็กๆเขาก็จะเสพง่ายขึ้น
งานนี้ชมพูสุทธิพงศ์ที่นั่งเก้าอี้บริหารค่ายเพลงในเครือบริษัท JSL มาได้ 1 ปีแล้วก็เผยว่า แม้ทุกวันนี้วงการเพลงบ้านเราจะมีนักร้องหลายร้อยชีวิต แต่ก็เล็งเห็นโอกาสแจ้งเกิดศิลปิน จึงเตรียมปั้นนักร้องน้องใหม่มาประดับวงการเพิ่มอีกค่ะ
มันไม่ได้ใหม่เอี่ยม แต่มันมีความ เป็นตัวของตัวเองมันมีลายเซ็นแบบที่ไม่ใช่เหมือนของที่พี่เคยทำมามีทั้งลูกทุ่งมีทั้งสกาเลเก้ มีทั้งป๊อปร็อกหรือเป็นพวกอะคูสติก มีหมดเลย คือไม่ได้แปลว่าเราทำค่ายเพลงลูกทุ่งนะไม่ใช่ เราทำค่ายเพลงเยาวชนถ้ามีใครที่เขามีเสน่ห์มีคนชอบ เขาก็สามารถจะต่อไปได้ อีกอย่างคือถึงแม้ว่าจะ ไม่ได้ ประสบความสำเร็จโด่งดังมากสร้างรายได้กำไรให้กับบริษัท เราก็สนับสนุนต่อไปเพราะว่ามันคือการสนับสนุนมันไม่ใช่ธุรกิจ
และเพื่อกระจายโอกาสอย่างทั่วถึงนะคะบิ๊กบอสอารมณ์ดีจึงเตรียมออกไปเฟ้นหาช้างเผือกเสียงดีตามต่างจังหวัดอีกทางหนึ่งด้วย คนมีฝันมีไฟมีความสามารถรีบแสดงตัวด่วนๆค่ะ
ส่วนตอนนี้นะครับแฟนๆของน้องเหมียวสีฟ้าโดเรมอนห้ามพลาดครับเพราะเขาเนี่ยกำลังจะบินมาฉลอง
ค่ะ
birthday 100 ปีที่เมืองไทย
แล้วก็สิ่งที่ทำให้ชาวซอย9ขนหัวลุกกันเป็นแถวคืออะไร ติดตามได้ในช่วง
เมาส์มอย
ซอย9ค่ะ
เมามอย แบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
พกพาความน่ารักสดใสมารับวันเด็กแบบใกล้ชิดแล้วล่ะค่ะสำหรับเจ้าเหมียวสีฟ้าโดราเอมอน ที่จะบินมาร่วมเฉลิมฉลองวันเกิดล่วงหน้า100 ปีให้กับน้องสาวโดเรมี่ ในงานโดราเอมอน Japanese Festival ซึ่งงานนี้เขาจะจัดในสไตล์งานวัดญี่ปุ่น มีกิจกรรมสนุกสนุกๆอีกเพียบเด็กๆทั้งหลายไปเจอกันได้วันที่ 9-12 มกราคมนี้ที่เซ็นทรัลพลาซาปิ่นเกล้านะจ๊ะ
น่ารักอะ
หายหน้าหายตาไปนานตั้งแต่หนัง Beautiful Boxer ล่าสุดหนุ่มอาร์ตอรรถพรสุวรรณก็ยังคงหลงไหลในศิลปะแม่ไม้มวยไทยไม่มีเปลี่ยน ล่าสุดก็ชวนเพื่อนนักชกมาบอกข่าวชาวเมาส์มอยให้ไปชมผลงานใหม่ มวยไทย Live The Legend Live ที่จะเปิดการแสดงให้ชมกันทุกวันที่โรงละครเอเชียทีคฝีมือการกำกับของเอกชัยเอื้อครองธรรม ยืนยันต่อยจริงเจ็บจริง เข่าจริงศอกจริง เตรียมโชว์ครั้งแรก 15 มกราคมนี้แล้วจ้า
Fighting
ทำเอาหลอนกันทั้งซอยเก้าเลยล่ะค่ะ เมื่อมีสาวชุดขาวเดินตามติดมากับหนุ่มแท็ค ภรัณยู ก่อนจะเฉลยให้หายกลัวกันว่า ที่แท้แม่สาวชุดขาวก็เป็นเพียงผีสาวซาดาโกะตัวปลอม เพียงขอแวะมาชวนกันไปร่วมหลอนในหนังผีฟอร์มยักษ์จากญี่ปุ่นซาดาโกะ 3D หลอนซ่อนวิญญาณภาค 2 ใครมั่นใจว่าจิตแข็งพอรอพิสูจน์ได้เข้าฉาย 9 มกราคมนี้ที่โรงภาพยนตร์จ้า
ตายตายตายมาแบบนี้ใครๆก็หลอนค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาล่ะเอาเป็นว่าข่าวทุกข่าวที่น่าสนใจของเราคุณผู้ชมก็สามารถดูย้อนหลังได้นะคะที่เว็บไซต์หรือว่าที่
เห็นแล้วน่ากลัวนะ ครับผม
Facebook ของ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะ
ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเราจะกลับมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายให้กับตลกหลวงถนอมนวลอนันต์ในงานพระราชทานเพลิงศพของท่านกันสักครู่เดียวครับ